โอเคค่ะ วันนี้จะไปไหนคะ
จะไปปีโป้คนนี้ค่ะ
ใช่เหรอ ไปไหนก่อน ไปไหนก่อน ไปดูอะไร
ดับปิง คือว่า ตอนนี้อยู่ถนนหมายเลข7
ถนนหมายเลข7 <laughs> ใช่อะ ไปดูโลมาเสร็จแล้วไปไหนต่อคะ
ก็ไปปีโป้คนนี้ค่ะ
ไปพวกคนนี้มีอะไรอยู่ในนั้น
มีมา
ม้า
ตอนนี้อยู่ถนนหมายเลข
เลข8เนี่ย
7ใช่ไหม
ใช่ป่ะ
8หรือ7 7อยู่
<laughs>
บ๊ายบาย
เดี๋ยวไปเจอกันนะ ไปดูครั้งที่แล้วเราไปดูทิ้งแล้วแหละ แต่ว่าเราไปดูไม่ทันอะไรนะ แมวน้ำเหรอ แมวน้ำเหรอพ่อใช่ปะ
แมว
ใช่
น้ำนั่งข้างๆ
ใช่ เราไปไม่ดูทันแมวนะเอ้ยไม่ทันแมวน้ำแสดง
วันนี้เห็นในโฆษณาหลายรอบแล้ว
แต่รอบนี้ไปดูใหม่ พอถึงตรงแสดงลงมาปุ๊บเราก็กลับเพราะเราจะดูแต่แมวน้ำใช่ปะ
ยังไม่เคยดูเลย
โอเค